สวัสดีครับพ้อกันกับผมสุทัศน์ศรีวัฒนาเพื่อนร่วมทางคือเก่านะครับครับพ้อกันมื้อนี้ตามสัญญาครับวิดีโอที่สองของเพลงไปจนได้ครับตั้งสายกันเลยครับ A minor มีลามีคือเก่าครับสายล่างมีสายกลางล่าสายเทิงสายสามมีร่วมเป็นมีลามีจำง่ายๆเราขวดหนึ่งครับ ครับผมจะขอเล่นน้ำลงไปก่อนโดยการทบทวน วิดีโอที่แรกท่อนขึ้นหรือท่อน intro เนาะครับ นี่คือท่อนขึ้นหรือท่อนท่อน intro นะครับต่อไป เข้าที่ฝึกมื้อนี้เป็นท่อนร้องที่หนึ่งครับ ท่อนร้องที่หนึ่งเนื้อเพลง <coughs> ที่มีว่า ภูเขาจะกั้นขวางหน้าแดดกล้าจะร้อนเพียงใด พี่จะไปหาเธอจนได้ เป็นตายพี่จะไปหานางทะเลจะไกลสุดตา ขอบฟ้าพี่ก็มีหวัง เจอหน้าน้องจ้าอย่าชัง รักนางพี่หวังกอดน้อง ลองนับคะเนสินางหนทางบ้านพี่บ้านหล่อน นั่งรถนั่งเรือหลายตอนไม่รักหล่อนแล้วจะมาทำไม ใครห้ามพี่ก็ไม่ฟังรักนางเสียจนหมดใจ ต่อมีโซมาลามพี่ไว้ ไปจนได้พอใจรักนาง ไปจนได้พอใจรักนาง ไปจนได้พอใจรักนางครับกสิประมาณประมาณนี้นะครับ <coughs> มันส่วนมาก ที่นิยมกัน รำวงเป็นเพลงรำวงนะครับ เป็นรำวง มาเข้ามาเอาตัวโน้ตกันเลยครับ ลาซอนลาซอนลาซอนซอนลามีลาลาลาแต๋วนะครับ ต่อไป มีซอนลาลาซอนโดโดเรมี ต่อกันนี่เป็น ครับต่อไปเป็นแถวที่สองครับ ลาโดเลมีซอนเลเลโดลา ต่อด้วย ซอนลาทีทีลาซอนลาทีลา ครับต่อไปเป็นแถวที่สามครับ ละมีซอนลาลาลาซอนมีซอนลา ต่อด้วย ต่อกันจะเป็น ครับต่อไปแถวที่สี่ของท่อนรองที่หนึ่งครับ ต่อด้วย ครับ ท่อนรองที่หนึ่ง ต่อกันสิเป็น ครับต่อไปเป็นท่อนรองที่สองแถวที่แรกครับ ลาโดเลมีโดเลมีเลมีมีซอนมีลาโดเล มีโดเล มีซอนมี ต่อด้วย ลาที่ลาลาที่ลาลาที่ซอน ต่อกันที่เป็น ครับท่อนท่อนรองที่สองแถวสองครับอันนี้ ลาโดเลมีซอนเลเลโดลา ต่อด้วย มีซอนโด โดเลซอน โดเลมี เอาไหมครับมีซอนโดโดเลซอนโดเลมี แถวสองครับ ครับต่อไปเป็นแถวที่สามครับ มีซอนมีมีซอนมีมีซอนลา ครับต่อด้วย ที่ซอนลาลาซอนมีโดเรมี ที่ซอนลา ลาซอนมี โดเรมี ต่อกันจะเป็น แถวสามต่อกันครับ ครับต่อไปเป็นแถวที่สี่ท่อนรองที่สองครับ ลาโดลาลาโดลาลาโดเล ต่อด้วย มีโดเลมีเลโดลาซอนลา มีโดเลมีเลโดลาซอนลา ไปจนได้เพราะใจรักนางไปจนได้เพราะใจรักนางบาทที่สามสิเสียงแหลมๆเขาไปจนได้เพราะใจรักนาง ครับก็สิประมาณนั้นนะครับ อันนี้มันเอไม่เนอในครับ <laughs> จบแบบ เท่ๆนะครับ นานนะ ให้เฮาฝึก <coughs> บ่ต้องอาศัยตัวโน้ต ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับให้เฮาฟังฟังให้ขึ้นสำเนียงมือเฮาสิไปเองนะครับ ซึ่งตัวโน้ตของผม มีผิดหลายนะครับบอกบอกบอกเลยว่าผิดนะครับ บางบางอาจารย์บ่ว่าบางอาจารย์ล่ะครับแต่ละคนนี่สิสิเฮ็ดบ่คือกันวันเถาะ ของผมใส่ A minor ฝึก เอามาจากไสตัวโน้ตผมเอาเล่นน้ำก้นเพิ่นครับเอาพิณเล่นน้ำก้น เสียงเสียงเพิ่นร้องนะครับคำร้องของเพิ่นแกะออกมามันได้เป็นจังซี่ แกะแกะสิบเที่ยวบ่คือกันจักเที่ยวครับก็ขอโทษครูบาอาจารย์ญาติพิณทุกท่านนะครับกะ พ่อเป็นแนวทางต่อยอดให้เฮา อันใดบ่ถูกเฮาก็เอาออกเอาใส่ใหม่ซึ่ง การ เล่นเพลงหรือร้องเพลงไปจนได้เพราะใจรักนางจังหวะรำวงนี่ ขันธรรมดา ไอ้ ฝึกหัดนี่มันสิเป็นภูเขาจะกั้นขวางหน้ามันสิเป็น ภูเขาจะกั้นขวางหน้าแดดกล้าจะร้อนเพียงใดขันเฮา มาเล่นใส่จังหวะบ่แม่นเล่นมาเป็นจังหวะรำวงมันสิเป็น ภูเขาละจะกั้นขวางหน้า แดดกล้าละจะร้อนเป็นไฟ พี่จะไปละหาพี่จะไปละพี่จะไปละหาเธอละจนได้ เป็นตายละพี่จะไปหานางมันสิเป็นลิ้น เล่นเล่นออกนะครับเป็นบอกง่ายๆว่าเติมตัวโน้ตเข้าไปให้มันม่วน คันเป็นธรรมดามันก็สิเป็น บ่ได้บ่ได้จังหวะวันดอกครับ ลองลองเบิ่งลองลองเบิ่งให้เราฟังดูๆอันนี้ผมเอามาจาก จังหวะรำวงนะครับ ของอาจารย์ออดโฟเอสนะครับที่เพิ่นร้อง นักร้องศิลปินเพิ่นร้องรำวง ลองกดเข้าไปเบิ่งได้ครับ รำวง ไปจนได้จังหวะรำวง ไปจนได้จังหวะรำวงครับ ผมเห็นว่าดีมีประโยชน์ เฮาบ่ต้องมาเบิ่งว่ามาท่องโน้ตนะครับ ฟังให้ขึ้นใจ แต่ว่าตัวโน้ตผมพิมพ์ไว้ตรงที่แสดงความคิดเห็นด้านล่างนี่ เอาไปเปรียบเทียบกันเบิ่งกับท่อนร้องเพิ่น ผมขอแนะนำว่าแคปหน้าจอแล้วมาจดจดดูๆจดดูๆแล้วฟังดูๆครับตัวใดผิดเฮาก็เอาออกเติมใหม่ครับ คันเฮาฟังดูๆแล้วมันเข้าใน ความจำแล้ว สิ่งดีๆสิตามมานะครับ ซึ่งของผมนี่พ่อเป็นแนวทางบ่แม่นเป็นการสอนนะครับเป็นการร่วมร่วมกันฝึกครับ คันเฮาฝึกได้แล้ว การมาซื้อออกมันก็สิเป็น บ่ตุตุตะตะจังซี่ว่าดอกครับอันนี้คือฝึกอยู่ ผมได้ยินครูบาอาจารย์ท่านหนึ่งเพิ่นว่าเล่นไปโลด บ่ผิดดอก สำคัญว่าม่วนหน่อยหรือม่วนหลายนี่แหละครับผมเลยได้ใจมองนี้ล่ะเลยกล้าเฮ็ดกล้าฝึกกับอีกครูบาอาจารย์หนึ่งเพิ่นว่า เฮาฝึกแต่ละมื้อนี่ ถือว่าผิดกะสร้างฝึกไปเลยครับ ตัดสินใจฝึกไปเลยแล้วเฮาสิเก่งขึ้นมือหนึ่งส่ำเม็ดข้าวสารว่าซั่น <laughs> นี่แหละครับคือกำลังใจของผม ลองๆเอาตัวนี้ไปเป็นกำลังใจลองเบิ่งนะกับอีกอย่างหนึ่งนะครับให้มีแนวความคิดว่าตัวเฮาเองนี่ล่ะ ฝึกพิณเพื่อหยัง สำหรับตัวผมเองนะครับ ฝึกเพื่อการเล่นให้เจ้าของฟังอันนี้มันสิสำบายคันเฮาเล่นเพื่อฝึกว่าเล่นไปการแข่งขันกับไปเปรียบเทียบกับผู้นั้นผู้นี้มันสิกดดันเจ้าของแล้วผลงานออกมาสิบ่ดี เฮ็ดตามอารมณ์เจ้าของปีกอยู่ในมือข้อสำคัญคือเฮาเคียงสายให้มันถูกคันเฮาเคียงสายถูก มันไปแล้วเครื่องนึงดอกเด้ครับความชนะความม่วนบัดที่นี้เฮาก็มาหาเอา ตัวโน้ต ทุกตัวที่ที่ได้มานะครับจากไสกระซัง ห้าลังเทื่อก็บ่แม่นหมด แม่นอยู่ หังบ่แม่นหมดเปียงบ่แม่นหมดติมันทางของไผทางของมัน จังบางคนบางท่านบ่ต้องเบิ่งตัวโน้ตเลยฟังแต่เสียงแล้วก็ไป ถามว่าถูกบ่ ผิดบ่บ่ผิด ถูกบ่ถูกถูกไผถูกมันครับ คันคิดว่าถูกเป๊ะเลยนี่บ่ได้เล่นครับซานนี่ผู้ใดก็ ผู้ใดล่ะหมายถึงว่าคนฝึกพิณอย่างพวกเฮาเจ้าข่อยนะครับผู้ครูบาอาจารย์เพิ่นเป็นแล้ว ที่เพิ่นเล่นเก่งแล้วก็ย่อเพิ่นไว้ยกเพิ่นไว้เนาะครับพวกเฮากำลังฝึกครับ จังผมลงยามใดลงคลิปยามใดผมสิบอกอยู่บ่เซาว่าบ่แม่นเป็นการสอน เพียงเป็นแนะนำเป็นแนวทาง ครับเป็นการร่วมกันมาฝึกเป็นการแชร์ประสบการณ์ครับ อย่างหน่อยๆ <coughs> สิลงไปก็มีหมู่มีพวกครับ ทักเข้ามาก็เป็นขวัญกำลังใจดีๆ กับวิดีโอของผมนะครับสิเบิ่งหลายไล่กว่านี้หลายเพลงกว่านี้ได้บ่ครับ ให้เฮาเข้าไปใน YouTube แล้วพิมพ์ว่าสุทัศ ศรีวัฒนา วิดีโอสิขึ้นมา แล้วเฮาแตะจากข้างล่างปัดจากข้างล่างขึ้นข้างเทิงมันสิมีอยู่ประมาณสามร้อยวิดีโอเฮาเลือกพิณเอ้ยเลือกเพลงมาฝึกหรือไล่พิณมาฝึกอาจจะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งในการฝึกพิณนะครับ อีกแบบหนึ่งนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากๆ คือญาติพิณเฮาพี่น้องเฮาหมู่เฮาผู้ดีดพิณบ่ทันได้เป็น ก็ขอแนะนำเพิ่น ให้แนะนำเพิ่น เข้าไป YouTube แล้วก็พิมพ์ว่าอยากดีดพิณเป็น ของผมเองครับสุทัศ ศรีวัฒนาคนเป็นดีดเป็นหลายคนแล้วครับ ให้ แชทมาให้โทรมาบอกว่าสิเอาหยังให้รางวัลบ่เอาครับ กดถือใจกับกดติดตามให้ตอนนั้นล่ะครับ การกดติดตามนี่มันสิดีอย่างหนึ่งว่าคันมีวิดีโอใหม่ๆออกมาสิมาเข้า โทรศัพท์เฮาเลยบัดดอกนี่คือประโยชน์ของการกดติดตามของครูบาอาจารย์ใดก็ได้คือกันหมดบัดดอกครับ ครับ อย่าลืมนะครับ ฝึกเข่งให้มันถูกแล้วก็ฝึกฝึกไปเรื่อยๆบ่มีผู้ใดเก่งมาโดยการบ่ฝึกนะครับ สู้ๆครับ ออกจากคลิปนี้ไปผมก็ไปฝึกอีกคือเก่าฝึกอันใดก็ได้เข้าไปใน YouTube มักอันใดก็ฝึกเอาเลยครับ ครับก็ขอได้รับความปรารถนาดีจากผมสุทัศ ศรีวัฒนาเพื่อนร่วมทางครับผมโชคดีครับ